สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็กลายเป็นข่าวฮือฮานะครับ อาริฟไอมานนะครับ นักเตะ ทีมชาติมาเลเซียนะครับกลายเป็นตัวแทนอาเซียนนะครับที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ เอ เอฟ ซี นะครับเป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนเลยนะ นะครับโดยต้องแข่งขันกับอาครามอาฟิฟนะครับเจ้าของรางวัลสองปีซ้อนจากกาตาร์นะครับและ ซาเลมอันดอซารีนะครับ เป็นตัว รุกของอันอิหร่านนะครับในทีมชาติซาอุดิอาระเบียเนี่ย ซึ่งผมถือว่านะครับ ปรากฏการณ์ของอาริฟไอมานเนี่ยถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่นักเตะในย่านอาเซียนของเราได้มีโอกาสเข้าไป ชิงตำแหน่งนักเตะ ยอดเยี่ยมนะครับของทวีปเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น เป็นหน้าเป็นตานะสำหรับ ทีมชาติมาเลเซียนะครับ สำหรับไทยเรานะครับที่ผมเห็นเด่นที่สุดก็น่าจะเป็น สุพนัทเหมือนตาเนี่ยครับจะแบงค์เรานี่แหละ น่าจะมีโอกาสได้เข้าไป เบียดเขาบ้างนะครับแต่ว่าปรากฏว่าสุพนัทเหมือนตาเนี่ยหลังจากที่กรำศึกกับทีมชาติไทยเรามาในช่วง เอ เอฟ เอฟ นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำผลงานนะครับในระดับสโมสรหรือระดับทีมชาติมากนักนะครับเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บ อาจจะเป็นสาเหตุนี้แหละครับทำให้ เรานะครับไม่มีโอกาสที่จะมีรายชื่อเพื่อจะไปเฉิดฉายบนเวทีนี้นะครับเป็นตัวแทนของอาเซียนหน่อยก็เสียดายครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับรอลุ้นครับถ้าเกิดว่าในปีหน้านะถ้าเกิด สุพนัทเหมือนตาของเราเนี่ยทำฟอร์มดีนะ แล้วก็น่าเป็นห่วงสิครับถ้าเกิด ทีมชาติไทยของเราดันไปตกรอบเอเชียขึ้นมาเนี่ยก็ก็หมดสิทธิ์แล้วครับสุพนัทเพราะว่าเรื่องของนักเตะกับเรื่องทีมชาติเนี่ยมันมันไปด้วยกันนะครับเพราะว่า ถ้าทีมชาติดีนะครับนักเตะก็สามารถที่จะ ได้รับรางวัลต่างๆในระดับทวีปหรือระดับโลกได้หรือแม้แต่มีสิทธิ์ที่จะไปค้าแข่งในลีกใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือยุโรปได้เหมือนกันนะ นี่แหละครับมันหนุนกันทั้งสองฝ่ายนะมันไม่ใช่ว่าจะ เป็นการ ส่งเสริมนะครับเฉพาะนักเตะหรือทีมชาติอย่างเดียวแต่ทุกอย่างมันหนุนกันไปทั้งหมด นะครับเท่าที่ผมฟังนะครับก็ยังมีแนวคิดที่บอกว่า อยากจะให้เยาวชนเราทุกคนมีโอกาสติดทีมชาติ คือจริงๆแล้วทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า มันเป็นพื้นที่ของมืออาชีพนะครับ ในการที่จะเป็นตัวแทนชาติไทยของเราเพราะว่าสนามข้างนอกอะนะครับมันไม่มีพี่เลี้ยงนะ นะครับมันไม่มีสมัครเล่นนะครับสนามข้างนอกที่เราต้องแข่งขันกับชาติต่างๆที่ในนามทีมชาติ ชุดใหญ่ของแต่ละชาติที่เป็นสมาชิกฟีฟ่าเนี่ย เขามาแข่งกันจริงๆครับเขาเรียกว่าการแข่งแบบอาชีพ การแข่งในลักษณะที่เป็นโปรเอาเป็นโปรดีกว่า ถ้าเป็นอาชีพเราอาจจะใช้ได้เต็มปากสำหรับการแข่งขันในระดับสโมสรนะครับ แต่นะครับในระดับทีมชาติชุดใหญ่เราเรียกว่าโปรดีกว่าโปรต่อโปรมาเจอกัน และผลลัพธ์ของการแข่งขันเนี่ย มันหมายถึงทัวร์นาเมนต์เมเจอร์หรือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของโลก และมันหมายทัวร์นาเมนต์ใหญ่มันหมายถึงทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของอ่าทวีป และมันหมายถึง ranking ฟีฟ่าของประเทศนั้นๆและหน้าตานะครับของฟุตบอลของประเทศนั้นเลยนะครับ ดังนั้นนะครับพื้นที่ของ ทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยมันจึงไม่ใช่พื้นที่ นะครับที่เป็นของมือสมัครเล่นหรือการฝึกหัด คล้ายๆกับวันเด็กนะฮะถ้าถ้าเคยเคยเป็นเด็กนะหรือพาลูกๆไปงานวันเด็กอ่ะ เด็กๆจะมาต่อคิวนะ นะครับที่จะขึ้นไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี นะครับเข้าเข้าไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหรือ นะครับไปขึ้นเครื่องบินรบอย่างนี้ครับ แต่เวลาที่จะบริหารบ้านเมืองจริงเนี่ยมันต้อง คือพูดง่ายๆว่าเวลาจะแข่งเมเจอร์มันต้องเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงครับไปนั่งครับ ไม่ใช่ว่าจะเด็กๆมานั่งบริหารแทนไม่ได้นะ หรือเครื่องบินรบอ่ะ นะครับ เอฟ สิบหก กิฟเพนต่างๆอ่ะ ถ้าเกิดกองทัพอากาศมาจอดให้วันเด็กอ่ะ เราเปิดโอกาสแล้วแล้วครับอิชิอิเปิดโอกาสให้นักเตะทั่วประเทศขึ้นมาได้มีโอกาสสัมผัสจะได้เป็นแรงบันดาลใจ ในการค้าแข่งในการเล่นเพื่อจะให้เด็กไทยนี่เก่งขึ้นมาทุกคน แต่ถึงเวลามันไม่ใช่วันเด็กขึ้นมาเหรอครับ เกิดเราต้องไปนะครับไปถล่มพนมเปญหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> คุณจะเอาเด็กกันเลยครับไปขับ เอฟ สิบหก ขับกิฟเพนนะ นะครับ หรือเวลาตัดสินใจอะไรบางอย่างนะงบประมาณแผ่นดินเนี่ย นะครับในการอนุมัติต่างๆที่จะประชุมสภานะครับคนที่จะเซ็นคนที่จะ รับพระบรมราชโองการเนี่ย มันจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงนะครับ นะครับคุณจะเอาเด็กนั่นแหละครับมานั่งตำแหน่งนี้เพื่อจะมาเซ็นหนังสือหรือจะมาตัดสินใจต่างๆที่สำคัญของชาติอ่ะแทนนายกมันไม่ได้ครับ พอจะนึกภาพออกได้เห็นภาพชัดแล้วนะผมพูดแบบเนี้ย คือเราจะเอาเด็กในวันเด็กที่เราเปิดโอกาสให้ขึ้นมาสัมผัสเพื่อจะให้เด็กมี passion น่ะ ในการที่จะขยายฐาน นะครับ ทำให้เด็กเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการสร้างอนาคตเนี่ย อันนั้นมันมันมันไปแค่งานงานวันเด็กครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย มันไม่ใช่พื้นที่ตรงนั้นครับเพราะว่า เราไม่ได้แข่งกันภายในประเทศเราอ่ะ มันเป็นการเจอกับทีมชาติต่างๆ เพื่อนบางคนบอกว่าคุณพระคินเรื่องง่ายๆแบบนี้คุณยังมาพูดนะ ผมอยากจะกราบเรียนเพื่อนอย่างนี้ไอ้เรื่องง่ายๆแบบนี้แหละครับที่เป็นตุเป็นตะกันอยู่ตอนเนี้ย ที่ไม่เข้าใจกันอยู่ตอนเนี้ย นะครับมันเหลือเสือขนาดครับ เหลือเสือเหลือหมอนนี่หลีครับผมว่าจะซื้อเอาแนวใด มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าหลายๆคนออกมาพูดนะครับบางท้องเกินว่าตาสี่ตาสั้นนะครับบอกจนตาสี่ตาสั้นแหละเอาจริงเอาจังตา ตาสี่ตาสั้นกันเลยว่าต้องพัฒนาเยาวชนให้โอกาสเยาวชนเปิดฐานเป็นมิตรกว้างๆเราจะได้ไปได้ไกล คุณพูดเหมือนคุณกำลังพูดอยู่ในบ้านแล้วคุณไม่แข่งเมเจอร์เนี่ยนะ เขาจะมาสนใจอะไรเราเหรอครับรัสเซียถ้าเกิดมาเจอเราเนี่ย นะครับ เขาจะมาสนใจอะไรเราครับซาอุดิอาระเบีย โอมาน นะครับ หรือว่าทีมอย่างญี่ปุ่นเกาหลีเขาไม่มาสนนะว่าคุณเอาเด็กมาเล่นหรือว่าเอาเอานักเตะที่ยังไม่พร้อมมาเล่นนะ เขาขย้ำคุณอย่างเดียวครับ ข้างนอกผมบอกแล้วครับมันไม่มีมันไม่มีพี่เลี้ยง มันคือพื้นที่จริงป่าจริงครับมันไม่ใช่ป่าอนุรักษ์ ที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับไม่ให้ใครมาล่าสัตว์ไม่ใช่ครับ ออกไปต้องเจอทุกอย่างทุกชนิดครับข้างนอกอ่ะ ผมต้องเคยเปรียบเทียบว่าทีมชาติชุดใหญ่ก็เหมือนคุณพ่อเนี่ย ต้องลงจากเรือนตอนกลางคืนเนี่ยถ้าบ้านอยู่ในป่าสมัยก่อนนะ ต้องลงจากเรือนในคืนไปถือปืนป้องกันบ้านเนี่ย ไม่ให้เสือสิงต่างๆไม่ให้ สัตว์ร้ายไม่ให้โจรต่างๆเนี่ยมาเข้าบ้าน นั่นมันคือสนามจริงครับกระสุนจริง นั่นเขาเรียกว่าโปรครับ ส่วนลูกๆในข้อสองในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นทีมเยาวชนต่างๆหรือการให้โอกาสต่างๆมันควรจะอยู่ในบ้านครับ ปิดประตูล็อกแน่นเลย ทีมชาติชุดใหญ่เราต้องคิดใหม่แล้วนะครับนั่นคือทีมโปรนะ ต้องเป็นทีมที่พร้อมที่จะเจอกับทุกทีมแม้กระทั่งบราซิลอังกฤษต้องพร้อมเจอครับ ไม่มีใครมาเกื้อ การุณมาอาทรเรานะครับในทีมชาติชุดใหญ่ว่าอ๋อ ดูดีจังเลยแล้วก็เป็นสปิริตแล้วก็เป็นเยาวชน ทีมชาติไทยนี่ทำดีนะให้โอกาสนักเตะเยอะแยะเลย เรามาเล่นกันฉันมิตรกันเถอะในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ไม่มีใครเขาพูดกันหรอกครับ เขามาเขาก็เล่นเราเลยอะนะครับแล้วเราก็ไปสู้สู้ยิบตาแล้วก็มาให้สัมภาษณ์ว่า พวกเราทำดีที่สุดแล้ว นะครับขอโอกาสนะครับขอกำลังใจต่อไปอย่างนั้นเลยครับ มันไม่ใช่ครับ ทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ย ผมต้องบอกเลยเปลี่ยน mindset ใหม่ได้แล้วครับว่ามันต้องเป็นทีมที่เราใช้ศักยภาพเต็มที่ ในการต่อสู้จริง นะครับในการแข่งขันจริง ในทัวร์นาเมนต์หลักๆของโลกใบนี้ ที่เขาไม่มีความเมตตาต่อเรานะเวลาเราแข่งอ่ะ จะมีเฉพาะการเคารพกติกาเท่านั้น แต่นะครับอย่าลืมนะครับฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาเหมือนมวยที่จำกัดรุ่น นะครับที่ที่เหมือนมวยที่มีการใส่ head guard แบ่งแยกเป็นประเภทสมัครเล่นด้วยมันไม่มีนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าชุดใหญ่ของแต่ละชาติออกไปก็คือของจริงเลย นะครับไม่ได้แบ่งรุ่น เฮฟวีเวททั้งสิ้นครับ เฮฟวีเวททั้งสิ้นแล้วไม่ได้แบ่งค่ายด้วย ดับเบิลยู บี ซี ทั้งหมดครับ จำไว้เลยครับฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่ของแต่ละชาติ เฮฟวีเวทครับ ดับเบิลยู บี ซี ทั้งหมด ไม่มีพาบ้า นะครับไม่มีใส่ head guard แข่ง แข่งสมัครเล่นไม่มีครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าชุดใหญ่นะนั่นคือโปร นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจคำพูดของผมในคลิปนี้อย่างแจ่มแจ้ง เมื่อท่านเข้าใจตรงนี้ผมกระตุ้นตรงนี้แล้วท่านจะรู้ว่า ทำแบบไหนถูกทำแบบไหนผิด ซึ่งผมคิดว่ามันไม่มากเกินไปที่เราจะทำความเข้าใจนะครับ นอกจากเราจะตั้งใจไม่เข้าใจอ่ะ ตั้งใจไม่เข้าใจแล้วก็ใช้วาทกรรมที่ดีๆนะครับ นะครับ มองโลกสวยอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ บอกว่าเราต้องให้โอกาสเยาวชนเรามาติดทีมชาตินะ จะได้ขยายฐานเยอะๆนะครับ เยาวชนเราจะได้มีแรงบันดาลใจในการเล่นทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมบอกไปเลยครับ คุณทำแบบนี้มันยิ่งจะเสียระบบนะครับ คุณไปดูระบบเศรษฐกิจก็ได้ ถ้าเกิดเงินเฟ้อเขาเพิ่มหรือลดดอกเบี้ย เขาทำอย่างไร หลักการที่มันเป็นสากลมันมีทำไมไม่ทำ และมาทำในลักษณะที่นึกเอาคิดเอา ลักษณะที่จะเอาน้องๆนะครับ ที่ฝีเท้าเขายังไม่พร้อมที่ติดชุดใหญ่มาติดได้เยอะ เพื่อหวังจะไปกระตุ้นข้างล่าง นี่คุณกำลังเอาทีมชาติชุดใหญ่นะครับ ที่เป็นทีมโปรของชาติเราเนี่ย มาทำเป็นสนามเด็กเล่น จุดนี้แหละครับ เขาเรียกว่าผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ จะเปลี่ยนนายก จะเปลี่ยนสภากรรมการ จะเปลี่ยนโค้ช จะเปลี่ยนนักเตะไปอีกกี่รุ่นกี่รุ่นก็ไม่รู้ และอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะ ไทม์ไลน์ของฟุตบอลบนโลกใบนี้นะ ระยะเวลาการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ ชิงแชมป์ชาติเอเชีย เสร็จแล้วคัดเลือกฟุตบอลโลก เสร็จแล้วนะครับ ก็มีการพักหนึ่งปีเพื่อจะแข่งขันฟุตบอลโลก จากนั้นก็เริ่มวัฏจักรชิงแชมป์ชาติเอเชีย คัดเลือกฟุตบอลโลก พักหนึ่งปีเพื่อแข่งขันฟุตบอลโลก มันวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ มันวนเวียนอย่างนี้ไปชั่วนาตาปี ถ้าคุณไปกระตุกวัฏจักรมันหนึ่งวัฏจักรหรือหนึ่งรอบ ทีมชาติคุณจะพังไปห้าปี เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจที่ผมพูดในคลิปที่แล้ว สองสามคลิปที่แล้วบอกว่า ถ้าเกิดเราพลาดในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์อย่างอาเซียนอ่าเอเชียนะครับขออภัย ถ้าเราตกรอบเอเชียเนี่ยเราจะพังไปห้าปี พังตรงนี้ไม่มีพี่เลี้ยง พังตรงนี้เยาวชนกลุ่มไหนก็ขึ้นมาช่วยไม่ได้ครับ และคุณจะตั้งหลักไม่ได้อีกเลยภายในห้าปี นี่คือความจริงที่ช่องภคินชาแนลพูดให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร